สวัสดีครับ วันนี้เรามีรีวิวบ้าน Heartbeat Crypto บ้านเดี่ยวสามนอนสามน้ำนะครับ อยู่เส้นถนนจอมเทียนสายสอง เดินทางสะดวกสบายนะครับ ครับ มีจักรยานบริการให้สามคันนะครับ ขี่ไปซื้อของเซเว่นหรือขี่เล่นรอบหมู่บ้านได้นะครับ จอดรถได้สามคันนะครับ นี่ครับ โต๊ะพูล บริหารงานโดยแอดมินออมนะครับ กระติกน้ำแข็งเตาปิ้งย่าง โต๊ะบาร์ครับ มีให้พร้อม โต๊ะนั่งดื่มนะครับ นี่แอดมินไอซ์ครับ สระว่ายน้ำส่วนตัวครับ บรรยากาศ ไพรเวท มาก ลมแรงมากนะครับที่นี่ ไฟสวยๆครับ สไลเดอร์ครับ นี่ป้ายไฟสวยๆครับ นี่ครับ ช็อตนี้ต้องมาครับ บ้าน ไพรเวท นะครับ สไตล์มินิมอล ราคาเบาๆครับ จัดสัดส่วนได้อย่างลงตัวนะครับ มาดูข้างในกันครับ ห้องนั่งเล่นครับ คาราโอเกะพร้อมนะครับ ลำโพง สิบสี่ นิ้ว แอมในตัวนะครับ ไฟเทคพร้อม โต๊ะทานข้าวห้องแอร์ครับ ครับ ห้องนั่งเล่นนะครับ ไปดูต่อครับ ห้องครัวครับ แพนทรี มีเตาแก๊สนะครับ สองหัวนะครับ ครับ ห้องน้ำชั้นล่างนะครับ รองรับนะครับ อาบน้ำได้ด้วยนะครับ ห้องนี้นะครับ ห้องน้ำห้องแรก ไปดูต่อครับ ชั้นสอง เป็นห้องนอนทั้งหมดนะครับ สามห้องนอน มาปาร์ตี้จัดพูลวิลล่ากันที่นี่ได้ครับ ห้องนอนเล็กห้องแรกครับ เตียงหกฟุตนะครับ นอนสบายครับ แอร์เย็นฉ่ำ ห้องน้ำแชร์กันนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำห้องที่สองนะฮะ แชร์กันกับห้องนอนห้องที่สอง จะไซส์เท่ากันนะครับ เป็นแบบสไตล์มินิมอลครับ เตียงหกฟุตครับ นอนสบายครับ นี่ครับ ดีไซน์แบบห้องโถงสูงนะครับ โปร่งโล่งสบายนะครับ จะร้องคาราโอเกะปาร์ตี้กันที่นี่ได้แบบเต็มเหนียวครับ นี่ครับห้อง master ครับ สองเตียง นอนได้สี่ท่านแบบสบายๆนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องอัดกันนะครับ มีทีวีให้ด้วยนะครับ นี่ครับไฮไลท์ครับ ห้องน้ำในตัว มีอ่างให้ด้วยนะครับ นอนแช่น้ำได้ครับ โอเคครับ มีระเบียงให้ด้วยนะครับ ระเบียงสไตล์คาเฟ่นะครับ นี่มีไฟให้ด้วยครับ บรรยากาศชิลๆครับ นั่งดูบุหรี่จิบกาแฟ เพลินๆครับ Heartbeat Crypto สวยงามครับ รอทุกท่านอยู่นะครับ